ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ วันนี้พวกเราตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามจะพาทุกคนไปทัวร์รั้วเทาแดง โดยคอนเทนต์นี้มีชื่อว่าสีสันวันอำลาสถาบันค่ะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปสอบถามความรู้สึกประสบการณ์ต่างๆ ที่รั้วเทาแดงแห่งนี้ มอบให้แก่พวกเขาทั้งรุ่นพี่บุคลากรในสถานศึกษาแห่งนี้ทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ แล้วก็บอกด้วยหน่อยว่าอยู่ห้องไหน วันนี้พี่ก็จะถามถึงความรู้สึกที่ได้อยู่ในรั้วเทาแดงแห่งนี้ แล้วก็มีอะไรอยากบอกรุ่นพี่ไหมคะ
ครับ ชื่อแม่นะครับ อยู่ชั้นม ห้าทับสองอยู่เทาแดงมาห้าปีแล้วครับ อยากจะบอกรุ่นพี่ว่าสู้ๆนะครับ
ค่ะอ่าสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หก ทุกท่าน ที่กำลังจะจบจาก โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลคุณครูยินดีด้วยนะที่พวกเรามีความพยายามบางคนเรียนตั้งแต่ม หนึ่งจนถึงม หก จนประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่ง หวังว่าต่อไปนี้เธอก็จะได้ใช้ชีวิตของเธอเองไปต่อสู้ชีวิตอีกภายนอกขอขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ตามที่ตั้งใจไว้และก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดจากโควิดทุกคนสวัสดี
สวัสดีครับ ผมนายภูเดชหลายพาชื่อเล่นชื่อเดชครับ ขอแสดงความยินดีกับพวกรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนกมลโคตรทิพย์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหกนะคะ ความในใจที่จะฝากจะบอกพี่ม หก ก็คือขอให้พี่ม หก ได้คณะที่หวัง แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต สำหรับน้องม สาม ก็ขอให้น้องได้เรียนในโรงเรียนที่น้องหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
ผมธราเทพวิทยารักษ์นะครับ อยู่ชั้นม สี่ทับสามครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับความในใจที่อยากจะบอกพี่มหก
ความในใจอยากจะบอกกับพี่ม หกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพนะครับ ที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ เจอกับรุ่นพี่ใจดีมากมายเลยครับ ถ้ารุ่นพี่จบไปก็ขอให้รุ่นพี่ประสบความสำเร็จนะครับ
มีรุ่นพี่คนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
พี่ต้นโอ๊คครับ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าอาคารสามนะคะจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่น้องๆจัดซุ้มเตรียมให้พี่ๆมหกนะคะ ได้มาถ่ายรูปกัน และที่นี่นะคะก็คืออาคารวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแวะไปหาแม่ๆในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค
ค่ะครูแต้วนะคะสอนชีววิทยาม ห้า ก็อวยพรให้ลูกๆม หก ทุกคนจบที่จบแล้วนะคะโชคดีทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามีหนทางมีอนาคตที่สดใสเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
สำหรับครูนะคะ คุณครูไก่นภานะคะ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ครูก็จะขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะม หก นะคะ ที่จะจบ ในรอบนี้นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในรั้วมหาลัยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนก้าวตามความฝันของตัวเองนะคะ อย่าได้หยุด ความฝันของตัวเองนะคะ
ขออวยพรนะครับให้กับนักเรียนนะครับชั้นม หก นะครับที่จะจบในปีนี้ทุกคนนะครับก็ประสบในความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้นะครับคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาเยี่ยมโรงเรียนนะครับแล้วก็น้องๆมัธยมตการนะครับเมื่อมีโอกาสเมื่อมีเวลาดีๆนะครับครับนี่ก็คือความในใจที่คุณครูอยากฝากนะครับให้กับนักเรียนม หก ในปีนี้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวออนปริยาพลพนานะคะ หรือว่าเรียกพี่มุกก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ติดเป็นคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ก็สำหรับระยะเวลาที่อยู่ในรั้วเทาแดงก็ย้ายมาตอนม สาม เนาะก็เป็นระยะเวลาทั้งหมดสี่ปี ก็ขอบคุณสถาบันแห่งนี้ที่ ไม่ได้ให้เพียงแค่ความรู้ แต่เป็นสถาบันอีกสถาบันหนึ่งที่อบอุ่นเหมือนครอบครัวทั้งคุณครูแล้วก็เพื่อน ใจหายนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากใจพ่อค้านะครับ ฝากถึงเด็กน้อย ที่จะจบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัน พ่อค้าเองก็ขายอยู่นี่มาได้โดนแล้ว เห็นเด็กน้อยทุกรุ่น จบไปเขาก็ประสบความสำเร็จทุกคนหลาย จบไปเป็นครูเป็นตำรวจเยอะแยะ แล้วก็รุ่นนี้ก็ขอฝาก จบออกไปแล้วตั้งใจเรียน ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง อยากได้คณะใดก็ให้ได้ สอบหยังก็ให้ติด ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เป็นภาพบรรยากาศที่น้องๆกำลังจัดทำซุ้มให้กับงานปัจฉิมที่รุ่นพี่ที่จะจบกันจบการศึกษากันในพรุ่งนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ทุกคนคือแบบเออเราจะจบกันจริง ๆแล้วนะ เราจะ ไปเติบโตอยู่รั้วมหาลัยแล้วนะเอ้ยเกจะร้อง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เป็นภาพกิจกรรมที่น้องๆเตรียมซุ้มจัดเตรียมให้กับรุ่นพี่ที่จะจบในวันพรุ่งนี้นะคะเป็น ขอถามก่อนว่าอยู่ห้องไหนกันบ้าง
หนูอยู่ห้องสี่ทับเก้าค่ะ
สี่ทับเก้า
สี่ทับสี่ครับสี่ทับสี่เหมือนกัน
สี่ทับสี่ สี่ทับหกอันนี้ก็คือน้องม สี่ ที่จัดเตรียมงานให้พี่ๆพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ โอ้ยก็คือต้องขอบคุณมากๆ เดี๋ยวพวกแกก็จะได้มาซึมซับบรรยากาศนี้ เดี๋ยวรุ่นน้องคนต่อไปก็จะได้ทำให้พวกแกขอบคุณมากๆนะคะ
และขอทำให้ดีที่สุด
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง